สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้านะครับ เพจข้าวมันปูบ้านกินลันทมวันนี้นะครับ ผมมาพาทุกท่านมาดูผลิตภัณฑ์ที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นั่นก็คือข้าวมันปูนะครับจำนวน 10 แพ็คนะครับ แล้วทีนี้นะครับผมจัดโปรอยู่ที่ 10 แพ็คแถม 1 นะครับ ก็คือแถมข้าวไรซ์เบอร์รี่แพ็คเล็กนะครับ ไปอีก 1 แพ็คนะครับ อันนี้จะส่งไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ของคุณม้วนแสวงดีนะครับ อยู่ที่ เขาเรียกว่าร้านนะครับ แซบนัวยโส แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ครับ ลักษณะของข้าวที่ได้ก็จะเป็นการอัดสุญญากาศให้อย่างดีนะครับ ปกติแล้วจะมีตาโลโก้ของทางร้านเรานะครับ แต่ว่าที่นี้โลโก้มันหมดนะครับ ทีนี้สอบถามกับลูกค้าไปแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียสในเรื่องของโลโก้นะครับ ก็เลยติดเป็นตัวนี้ไปแทนนะครับ อันนี้เราทำเองนะครับ ทุกกรรมวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การปลูกนะครับ การเก็บเกี่ยว การ นำมาแพ็คนำอะไรเราทำเองหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ